ครับสวัสดีครับผม boyz รถสวยมือสองนะครับวันนี้มี1รถเด่นมาแนะนำนะครับเป็นคันที่อยู่ข้างหน้าเรานี้เลยนะครับเป็น Toyota นะครับรุ่น Camry 2.0e ปี 2004 นะครับเดี๋ยวผมจะพาดูรายละเอียดของตัวรถนะครับเดี๋ยวเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับ โอเคครับอันนี้เป็นด้านหน้าของ TOYOTA Camry นะครับ ไฟหน้านะครับจะเป็นโคมรวมนะครับ เลนฉายจะเป็น multi reflector นะครับรวมไฟสูงไฟต่ำแล้วก็ไฟเลี้ยวในตัวเลยนะครับ กระจังหน้าตัดด้วยโครเมียมนะฮะไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูด้านข้างนะครับของตัวรถ นะครับอันนี้เป็นโฉม Minor Change แล้วนะครับ สิ่งที่มีเพิ่มเติมก็จะเป็นล้อแม็กลายใหม่นะครับลาย7ก้านลายใหม่ นะครับขอบ16นิ้วนะครับ เนี่ยนะครับ ยางดีดอกลึกอยู่นะครับพร้อมไฟเลี้ยวข้างตัวรถนะครับ เส้นสายของตัวรถนะครับ สภาพหลังคานะครับยางรอบน้ำฝนสวยนะครับ ยางขอบกระจกพร้อมคลิปโครเมียมนะครับสภาพดีนะครับผิวพรรณดีนะครับ โครงสร้างรถเดิมหมดนะครับ เดี๋ยวมาดูส่วนด้านท้ายรถนะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมมาในโฉม Minor Change นะครับ เดี๋ยวกันจุดเด่นของตัวนี้นะครับตอนที่ออกใหม่ๆก็จะมีไฟท้ายนะครับไฟท้ายจะเด่นมากมันจะเป็นไฟท้ายใหญ่ นะครับแล้วก็สิ่งที่เพิ่มเติมสำหรับโฉม Minor Change ก็คือไฟท้ายด้านบนนะครับจะเป็นสีชมพูแล้ว นะครับ ตัวหนังสืออยู่ครบชัดเจนหมดนะครับด้านซ้ายบอกตัวเครื่องนะครับแล้วก็ระบบของเครื่อง นะครับด้านขวาบอกตัวรุ่นนะครับ นี่นะครับโฉมด้านท้ายนะครับ จุดเด่นของเขาก็คือไฟท้ายเลยนะครับตัวรถโครงสร้างเดิมหมดนะครับ ล้อแม็กขอบ16นิ้วลายใหม่นะครับ เส้นสายด้านข้างนะครับผิวพรรณของตัวรถนะครับ ด้านหลังคาด้านบนนะครับ ครับผมนะฮะ เดี๋ยวผมพาดูภายในห้องโดยสารนะครับ นี่เป็นเสน่ห์องค์รวมของตัวรถนะครับ เดี๋ยวดูภายในห้องโดยสารด้านในเดี๋ยวเริ่มที่ห้องผู้โดยสารตอนหน้านะครับ จุดเด่นของ Camry นะครับก็คือเป็นรถซีดานขนาดใหญ่แล้วนะครับเป็นหนึ่งในรุ่นธงของ Toyota นะฮะ การตกแต่งก็จะ ห้องโดยสารกว้างนะครับนั่งสบายนะครับแล้วก็ออกหรูหรานิดนึงนะครับอันนี้เป็นเบาะหนังเดิมโรงงานนะครับ สภาพดีนะครับไม่มีขาดนะครับมีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างนะครับตัวเบาะแน่นแข็งอยู่นะฮะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการตกแต่งลายไม้นะครับรอบคันเลยนะครับนี่เป็นหนึ่งใน เรียกว่าเป็น เหมือนลายเซ็นของ Camry เลยนะฮะ นะครับพวงมาลัยเป็นแบบ4ก้านนะครับ มีโลโก้ชัดเจนนะครับ ผมให้ดูองค์รวมก่อนนะครับอันนี้สภาพผ้าหลังคานะครับ โอเคเรามาต่อที่ห้องโดยสารตอนหลังนะครับ นะครับก็เหมือนกันนะครับกว้างขวางนั่งสบายนะครับเบาะใหญ่ นะครับ พร้อมม่านหลังนะครับ แผงข้างก็ลายไม้เหมือนเดิมนะครับแอร์ตอนหลัง นะครับมีประดับลายไม้เพิ่มเติมนะครับ แผงข้างก็เช่นกันนะครับ นี่นะฮะ ลายไม้เพิ่มเติมนะครับ ตัดด้วยหนังนะครับเดี๋ยวเรามาดูสัมภาระด้านท้ายนะฮะ นะครับ ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับห้องเก็บสัมภาระท้ายใหญ่นะครับใส่ของได้เยอะนะฮะ ก็คือเน้นความ สบายนะฮะใส่ของได้เยอะ นั่งสบายนะครับ เน็ตกันของอยู่ครบนะครับ ยางอะไหล่อยู่ด้านล่างนะฮะอันนี้เพิ่มเติมก็คือมีกระบะ ยางตัวรองนะครับไม่ให้รักษาพรมด้านล่างนะครับ ตัวรถโครงสร้างเดิมนะครับ โอเคอันนี้เป็น องค์รวมของตัวรถนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดด้านในของระบบไฟฟ้าและก็เครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวผมพาดูด้านในนะฮะ เดี๋ยวกลับมาที่ ด้านในกันอีกทีหนึ่ง นะครับ เริ่มที่มาตรวัดก่อนนะครับมาตรวัดเป็น2วงใหญ่นะครับมี วงเล็กนะครับบอกอุณหภูมิเครื่องแล้วก็ด้านขวาบอกน้ำมัน นะครับ อันนี้แผงคอนโซลด้านในนะฮะ นี่นะครับแอร์เป็นระบบดิจิตอลนะครับ เดี๋ยวผมเปิดการทำงานให้ดูนะครับ ปรับอุณหภูมินะครับแล้วก็ความแรงพัดลมนะครับวิทยุเดิมโรงงานนะครับเป็น CD แล้วก็วิทยุนะครับใช้งานได้หมดนะครับ เดี๋ยวดูการทำงานของกระจกมองข้างนะครับ โอเคกระจกมองข้างด้านหลัง นะครับกระจกมองข้างบานหลังนะครับ โอเคขึ้นลงปกตินะครับระบบไฟฟ้าทำงานหมดนะครับ ระบบแอร์ดิจิตอลนะครับช่องเก็บของนะฮะ โอเค ลิ้นทำงานหมดนะครับพร้อมที่วางแก้วนะฮะ ระบบเกียร์เป็นแบบรางตรงนะครับ มี shift lock ก็คือจอดได้นะครับปลดมาเกียร์ว่างได้นะครับ พร้อมปุ่ม overdrive นะฮะ นะครับอันนี้มาตรวัดนะครับ ช่องเก็บของด้านตรงกลางนะครับ เป็นแบบ 2 ชั้นนะครับ มีด้านบน แล้วก็ด้านล่างอีกชั้นหนึ่งใส่ของได้เยอะนะครับ แล้วก็จะมีตัวชาร์จไฟอยู่ด้านในด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูส่วนเครื่องยนต์ด้านหน้านะครับ โอเค ที่เปิดฝากระโปรงอยู่ด้านนี้นะครับ โอเคครับ นี่เป็นเครื่องยนต์นะครับขนาด 2,000 นะครับ รถไม่ติดแก๊สนะครับ เป็นรถใช้น้ำมันคันหน้าเดิมหมดนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ ตัวรถไม่มีชนหนักนะครับ มีริ้วรอยการใช้งานบ้างนะครับ แต่รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักหรือว่าพลิกคว่ำนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผม ให้ดูภาพรวมของตัวรถอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับเป็นเสน่ห์องค์รวมของตัวรถนะครับ เป็น TOYOTA Camry นะครับ 2.0e นะครับโฉม Minor Change ปี 2004 นะครับรถอยู่ที่ 159,000 นะครับ โทรสอบถามได้นะครับที่เบอร์ 089-770-8854 เดี๋ยวผมลงรายละเอียดนะครับตรงด้านท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าดูแล้วชอบเนี่ยอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้เราด้วยนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมขอจบนำเสนอแค่นี้ก่อนแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากนะครับ ครับ สวัสดีครับ